สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก๊อฟนะครับ ก็กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ คลิปของวันนี้วันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ ต้นเดือนธันวาคมครับ เดือนสุดท้ายของปีนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะ พูดถึงวัตถุมงคล อีกวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็ พบเจอในวงการน้อยมากครับ เป็นของที่ไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับ ในท้องตลาดสักเท่าไหร่นะครับ ก็ปัจจุบันสมัยก่อนยังไม่ถูกจัดเป็นมาตรฐานนะครับ ยังไม่ถูกจัดว่ามีอยู่จริง ในสมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันถูกจัดว่ามีอยู่จริงแล้วนะครับผม แล้วก็พระและวัตถุมงคลชิ้นเนี้ย รุ่นเนี้ย องค์ที่ผมนำมาเนี่ยมาพูดในวันเนี้ยก็เป็นองค์ที่ลงอยู่ในหนังสือ ทำเนียบวัตถุมงคล ของหลวงปู่เครื่องธัมจาโรนะครับ วัดเทพสิงหาร จังหวัดอุดรธานีนะครับ <coughs> องค์ที่ผมจะพูดเนี่ยลงในเป็นองค์ที่ลงในหนังสือองค์เดียวกันนะครับ เป็นองค์เดียวกันก็ จะนำมาให้พี่ๆหลายท่านได้ชมกันนะครับ หลายๆคนเนี่ย ไม่เคยเห็นนะครับ หลายคนไม่เคยเห็น พบเจอเนี่ยน้อยมากครับ ที่เป็นตัวจริงนะ ถามว่าพระรุ่นนี้ รุ่นเนี้ย มีกี่พิมพ์ ผมไม่ทราบนะครับว่ามีกี่พิมพ์ แต่ที่แน่ๆคือพิมพ์ใหญ่ต้องมีแน่นอนนะครับ ที่แน่ๆพิมพ์ใหญ่แบบเนี้ยต้องมีแน่นอนนะครับ แบบเนี้ยนะ ในวงการพบเจอเพียงเอาถ้าเป็นแบบนี้พิมพ์ใหญ่กดชัดๆแบบนี้นะครับลงรักแบบนี้นะครับ เป็นรักยางไม้ผสมอะไรสักอย่างผมก็ไม่มั่นใจ ถ้าเป็นผงผสมว่านนะครับ เป็นผงผสมว่านนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยรักยางไม้ก็คือรักษาสภาพเนื้อพระนะครับ ตามภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยก่อน ที่แน่ๆไม่ใช่รักจีนนะครับ ที่แน่ๆไม่ใช่รักจีนจะต้องน่าจะเป็นรักยางไม้ผสมกับ ส่วนผสมอะไรสักอย่างครับ เพราะว่าถ้าเป็นรักยางไม้เพียวๆ 100% เลยเนี่ย ถ้าเคลือบลงไปแล้วเนี่ย เวลาแห้งแข็งตัวเนี่ย มันจะขดเป็นก้อนครับ แต่อันนี้มันไม่เป็นก้อนครับ อันนี้จะเป็นแบบกินเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ กินเข้าไปในเนื้อ ซึ่งตอนแรกที่ผมรู้ข้อมูลไว้เนี่ยเป็นเหมือนว่านจำปาสัก แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมดูไปดูมามันก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวเอาที่แน่ก็คือแบบ เป็นสารเคลือบในสมัยโบราณแล้วกันเป็นสารเคลือบในสมัยก่อนเคลือบรักษาสภาพผิวพระเนื้อพระนะครับผม ถ้าใครมีความรู้นะก็บอกผมหน่อยนะครับว่าเขาเคลือบอะไร เพราะว่าไม่มีบันทึกไว้นะครับไม่มีบันทึกไว้ แล้วพิมพ์อื่นพิมพ์ ต่างๆก็จะเป็นส่วนมากก็จะเห็นเป็นเนื้อออกสีขาวๆเนื้อขาวนะครับเป็นผง ถามว่ามีไหมไม่รู้ครับไม่รู้ว่ามีไหมแต่ พิมพ์ใหญ่มีแน่ๆครับเพราะว่าพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย มีแน่ๆเป็นพิมพ์เป็นเรียนพิมพ์มาจากพิมพ์วัดระฆังนะครับพิมพ์ทรงจะเหมือนวัดระฆังทุกอย่างเลยนะครับพิมพ์ทรงจะเหมือนวัดระฆังทุกอย่างเลย องค์นี้คมชัดลึกมากนะครับแล้วพระที่เป็นแบบฟอร์มแบบนี้นะครับที่เป็นเนื้อผงแล้วก็เคลือบด้วยสารรักษาสภาพแบบนี้เนื้อแบบนี้กดชัดลึกๆแบบนี้ ในวงการผมเห็น2องค์ พิมพ์นี้ด้วยนะครับผมเห็น2องค์นะครับที่ หล่อล่ำแบบนี้นะครับหล่อล่ำด้วยสัดส่วนแบบนี้เห็น2องค์ ถ้าสวยเนื้อแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ก็จะเป็นพิมพ์อื่นไปแล้วนะครับเป็นพิมพ์อื่นไปแล้ว แต่ส่วนตัวผมเก็บพิมพ์นี้นะครับ ผมเก็บพิมพ์นี้ องค์นี้นะครับข้อมูลเนี่ยผมได้ยินมาเป็น10ปีครับเป็น10ปี ผมเจอที่แบบผมเพิ่งเจอได้ไม่กี่ปีย้อนหลังนี้ไปนี่เองนะฮะผมเพิ่งเจอได้ไม่กี่ปีนี่เองไม่ถึง5ปีนะ3ปี 2-3 ปี2ปีกว่าประมาณ2ปีนี่แหละครับ ที่ผมเจอองค์นี้นะแล้วก็ พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ด้านหลังเนี่ย จานยันแบบนี้แล้วไม่มีใบพัดมีไหมมีนะครับมีนะครับมี ถามว่ามีไหมมีนะครับ แต่ถ้าเป็นใบพัดแบบนี้แล้วก็จานมาอุ3ตัวแบบนี้ตัวใหญ่อย่างนี้คือ เป็นแบบมาตรฐานชัดเจนนะครับแต่ถ้า จานแต่อักขระนะมาอุมาอุ2แถวเป็นคล้ายๆเหมือนเหรียญรุ่น2เหรียญกลม แต่ไม่มีใบพัดเนี่ยถามว่ามีไหมมีนะครับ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 ให้ดูคุณก็แต่คุณต้องจำลายมือหลวงพ่อให้ได้นะครับ คุณต้องจำลายมือหลวงพ่อให้ได้แต่ ผมจะพูดถึงเป็นแบบที่มาตรฐานที่วงการยอมรับนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้จานต้องจานแบบนี้นะครับ ถามว่า มีเก๊ยังผมยังไม่เห็นเก๊นะครับผมยังไม่เห็นเก๊ผมยังไม่เห็นเก๊เลยนะครับ ผมยังไม่เห็นเก๊ก็ถ้าเห็นก็จะเป็นพิมพ์อื่นนะครับเป็นพิมพ์ อาจจะมีหลายพิมพ์อ่ะแต่ผมยึดพิมพ์ใหญ่เป็นหลักนะครับ ผมยึดพิมพ์ใหญ่เป็นหลักเป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมมากแต่ไม่ค่อยมีให้สะสมนะครับ ไม่ค่อยมีให้สะสมเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเป็นพระเนื้อผงด้วยเนาะผงผสมว่านด้วย ข้างหลังเนี่ยชัดเจนด้วยว่าทันหรือไม่ทันนะครับคุณไม่ต้องเถียงกันคุณไม่ต้องเชอะไรอย่างนี้ คือ ชัดเจนนะแล้วองค์นี้อยู่ในหนังสือนะครับอยู่ในหนังสือทำเนียบวัตถุมงคลหลวงปู่เครื่องนะครับ ก็สมัยก่อนนะ ผมโพสต์ลงเนี่ยมีแต่คนว่าผมมันไม่มีหรอกอุปโลกขึ้น จริงๆมันใช่ไหมล่ะครับคราวนี้มันมียังครับมันมีแล้วเนาะ มันมีแล้วเนาะ เสือผมเหมือนกันครับเสือผมแกะเขากวางคุดแล้วก็จานนะครับ รอยจานนี่ก็ใช่แล้วครับรอยจานนี่ก็ใช่แล้วแต่ก่อนก็บอกแต่ก่อนก็ว่าไม่มีปัจจุบันมียังครับวันนี้ ก็น่าจะมีแล้วนะครับก็น่าจะมีแล้ว มีวัตถุมงคลอีกหลายอย่างนะครับเช่นปิดตาหล่อโบราณปิดตานะครับ มีการสร้างยุคต้นอย่างนี้นะ แต่องค์ที่ผมได้มาองค์แรกเนี่ยมันไม่มีจานครับมันไม่มีจานใบพัด เขาก็บอกว่าไม่มี เขาก็บอกไม่มีปัจจุบันนะครับมีเก๊แล้วครับ พิมพ์เดียวกับผมด้วย มีเก๊แล้วผมก็เลยว่ามันไม่มีแต่มันมีเก๊ซื้อขายกันด้วยนะครับ โปรดระวังนะครับพระพิมพ์หล่อโบราณที่ พระหล่อโบราณที่เป็นลักษณะปิดตาแบบนี้นะศิลปะลาวฮะ แต่ก้นเนี่ยจานลึกนะ ก้นนี่ลง เป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นโลหะนะแล้วก็ลงเหล็กจานไม่ใช่ลงเหล็กจาน มันจะเป็นร่องลึกลงไปกินลงไปในเนื้อแบบนั้นเก๊นะ แต่ถ้ามีจานอยู่ก้นเป็นลงเหล็กจานเนี่ยเป็นรอย เขียนเนี่ย อาจจะแท้ก็ได้ครับ คุณต้องดูโลหะเป็นหลัก คุณต้องดูพิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับดูหนึ่งดูพิมพ์ทรงสองดูโลหะนะครับพิมพ์จิ๋วก็มีนะครับเป็นเนื้อพวกเนื้อเงินเงินยวงนะเงินยวงโบราณนะครับ ก็ หลายคนก็ชอบพูดว่าผมเนี่ยเล่นไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เช่นปิดตาเนื้อเงิน ปิดตาเนื้อเงินยวงนะครับพิมพ์เดียวกับพิมพ์ใหญ่เลยนะ จิ๋วจิ๋วจิ๋วเท่าเล็กกับเหรียญบาทน่ะ บอกว่าไม่มี มีเซียนพระบางท่านในอุดรนะ มีเซียนพระบางท่านในอุดรก็บอกเก๊ก็มี บอกว่าพระกับผมนี่เก๊ที่ผมซื้อมา ผมก็เลยบอกว่าหามาขายผมหน่อยนะครับทำมาขายผมหน่อย เก๊เนี่ยผมพูดตรงๆนะ ถ้าว่าเก๊เนี่ย ผมเล่นมา10 กว่าปีเดี๋ยวผมได้แค่5 องค์ 4-5 องค์เองนะครับ ผมบอกเลย แล้วผมส่องดูแล้วผมก็หาความเก๊มันยังไม่ได้ ผมไม่ได้ว่าแท้นะแต่ผมยังหาความเก๊ยังไม่ได้นะครับ ก็มันธรรมดาครับพระเนี่ยติดลมบนไปแล้วนะครับพระหลวงปู่เครื่องวัตถุมงคลหลวงปู่เครื่องเนี่ยติดลมบนไปแล้วแล้วพระที่วัตถุมงคลบางอย่างที่ผมได้นำมาพูดเนี่ย คือมันเก่ามากนะครับมันเก่ามากแล้วก็มันไม่สามารถจัดเป็นทำเนียบได้คือมันไม่มีประวัติการสร้างนี่ครับแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเช่าผมซื้อมาเนี่ย มาจากการได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่สมัยเหรียญกงจักรหลวงปู่เครื่องเหรียญหนึ่งสวยๆไม่เกิน 5,000 บาทนะ ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่ากงจักรปู่เครื่องเนี่ยผมซื้อตั้งแต่ราคา1,000 กว่าบาทนะครับสมัยก่อนนะครับ สภาพใช้หน่อยนะผมซื้อตั้งแต่1,000 กว่าบาท 2,000 นะครับ ที่สวยไม่เกิน 5,000 นะฮะ สวยปิ๊ดๆไม่เกินหมื่นครับ10 กว่าปีที่แล้วนะ10 กว่าปีที่แล้วนะครับหมื่นนี่ก็ว่าแพงแล้วครับสมัยก่อนนะ ปัจจุบันปู่เครื่องสีลมบนคนเก่งเลยเยอะคนเก่งพอคนเก่งเยอะมันเป็นธรรมดาครับที่ชอบที่จะแบบโดนสวดโดนอะไรนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคุณไปสืบ ไปสืบประวัติผมก่อนนะว่าผมเล่นปู่เครื่องตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่มียัดนะ ผมไม่มีเอาของแบบเก๊มายัดนะครับผมไม่เล่นเก๊นะครับถ้าเล่นเก๊ผมอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นะผมพูดตรงเลย ถ้าผมเล่นพระเก๊ผมอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นะผมโดนยับแล้วครับผมพูดตรงๆเลยผมอาจจะโดนอุ้มโดนอะไรไปแล้วก็ได้นะครับ ก็ ไม่คุณไม่เคยเห็นไม่ใช่ไม่มี ไม่เคยเห็นไม่ใช่ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพูดถึงพระปิดตาอะไรอีกต่อไปเรื่อยๆเครื่องรางอีกเยอะนะครับอีกเยอะแต่เครื่องรางผมยังไม่พูดหรอก มันเป็นเรื่องเปราะบางครับต้องค่อยๆให้ข้อมูลลงไป ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามาดูในรายละเอียดนะของเนื้อพระนะพิมพ์พระนะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับผมครับ ครับที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ เป็นสมเด็จจานเปียกนะครับเป็นพระผงจานเปียกหลวงปู่เครื่องนะครับเนี่ยที่ไปที่มานะครับนี่คือจานเปียกนะครับ ผมจะเก็บลักษณะเป็นแค่พิมพ์ใหญ่นะครับผมจะเก็บเป็นลักษณะพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับพิมพ์ใหญ่ ถามว่าพิมพ์อื่นมีไหม ก็อาจจะมี ถามว่าก็อาจจะมีแต่ ถ้าจะเก็บทันทีต้องเก็บพิมพ์ใหญ่นะครับ สมัยก่อนนะครับการให้ข้อมูลเนี่ย ผมได้ยินแต่คำบอกเล่าว่ามีนะครับสมัยก่อนนะครับก็ผมน่าจะเป็นคนแรกๆนะครับที่เอา สมเด็จจานเปียกเนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีข้อมูลนะครับตั้งแต่ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามีนะครับ ตั้งแต่ยังไม่จัดทำเนียบ หลวงปู่เครื่องนะครับว่ามีวัตถุว่ามีวัตถุมงคลรุ่นแบบไหนแบบไหนบ้างนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกนะครับที่ ลงในอินเทอร์เน็ตลงใน Google นะครับ ผมระบุชัดเจนนะครับว่า เป็นสมเด็จจานเปียกหลวงปู่เครื่องนะครับ แรกๆเลยนะครับน่าจะประมาณหลายปีที่แล้วนะ กี่ปีแล้วผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ประมาณสัก3 ปีดิมั้ง3 ปีนี่แหละ3 ปีย้อนหลังกลับไป2 ปี3 ปีนี่แหละครับ องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่อยู่ในหนังสือ หนังสือหลวงปู่เครื่องนะครับหนังสือทำเนียบ วัตถุมงคลหลวงปู่เครื่องนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่อยู่ในหนังสือนะครับ ถามว่ามีพิมพ์อื่นไหมที่ผมได้พูดไว้ข้างต้น ก็อาจจะมีนะครับก็อาจจะมีแต่ที่แน่ๆต้องมีพิมพ์ใหญ่พระประธานครับต้องมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงจะเหมือนวัดระฆังเลยนะครับคุณดูนะครับ พิมพ์ทรงจะเหมือนวัดระฆังรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับแต่ ทุกวันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ทุกวันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันองค์นี้เนี่ยผมเช่ามาตั้งแต่ยังไม่มีการจัดทำเนียบอะไรทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลนะครับ เพราะว่าคนในพื้นที่ก็ไม่มีการออกมาให้ข้อมูลนะครับแต่ผมเนี่ยได้ยินคำบอกเล่าได้ ผมก็ศึกษาข้อมูล มานานพอสมควรนะครับผมได้ยินว่ามีผมก็ซื้อครับตอนที่ซื้อเนี่ยผมบอกเลยผมซื้อเป็นหมื่นนะครับตอนที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ผมซื้อเป็นหมื่นนะผมบอกให้เลย เจ้าของเก่าก็น่าจะ เจ้าของเก่าก็รู้นะครับว่าผมซื้อนี่แทะทะลุทะลวงอยู่แล้วครับทะลุทะลวงมันไม่มีราคากลางเลยนะครับตอนที่ผมเช่าพี่เขามานะครับพี่เขาก็เมตตา ให้มานะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระผงพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานที่ พบเจอน้อยมากนะครับในวงการนะเจอแบบนี้นะครับที่เป็น ตามจริงมันจะเป็นเนื้อขาวนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมลงข้อมูลไปผมคิดว่าเป็นผสมว่านจำปาสักเป็นผงผสมว่านอะไรครับใช่ฮะ แต่สีเคลือบพวกเนี้ยผมคาดว่าเกิดจากการคล้ายๆลงรักนะครับแต่เป็นรักในสมัยนั้นนะครับเป็นรักตามกรรมวิธีชาวบ้านนะคุณดู เดี๋ยวซูมนิดนึง ยังไม่มีเก๊นะครับผมก็ มันใช้ มันเลยพูดให้รายละเอียดมากไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม มันจะคล้ายๆรักครับมันจะคล้ายๆรักแต่ไม่ใช่รักจีนนะไม่ใช่รักจีนเหมือนพระสมเด็จนะครับมันเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังนะครับไม่ใช่นะ เป็นรักอะไรนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับรักยางไม้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันกินเข้าไปในเนื้อเลยนะครับคุณดูนะ เขาใช้รักษาสภาพพระนะครับรักษาสภาพเนื้อผงนะครับ เพราะว่าเนื้อผงนี่เป็นพระที่เปราะบางนะครับคุณดูนะพิมพ์วัดระฆังชัดๆเลยคุณดูซูมดิ นะฮะ ตรงนี้หนึ่ง จะสะท้อนหน่อยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ครูนะครับองค์นี้เป็นองค์ครูที่ลงในหนังสือนะครับ คุณดูพิมพ์คมชัดลึกนะครับคุณดูนะ พิมพ์วัดระฆังเลยเราดูให้เป็นพิมพ์วัดระฆังก่อนนะครับ เห็นไหมทำไมผมถึงใช้คำว่าพิมพ์วัดระฆัง ปากกาอยู่ไหนล่ะ ทำไมผมใช้คำว่าพิมพ์วัดระฆังนะครับ คุณดูนะครับ ซุ้มเนี่ยเป็นทรงระฆังนะครับ ซุ้มเนี่ยเป็นพระทรงสีพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นทรงระฆังเป็นทรงระฆังนะครับ อันนี้ระฆังครอบตรงๆนะ มันจะไม่โยนะครับ จะไม่โยนะ องค์พระก็จะโยไปทางขวามือเรานะครับ หรือโยไปทางซ้ายมือนะครับ ถ้าหันหน้าเข้าหาเราเนี่ยพระเนี่ยจะโยไปทางนี้นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหม ไม่ดูพิมพ์พระนี่เห็นไหม องค์นี้นี่กดติดคมชัดลึกมากนะครับ สวยมาก สวยสมบูรณ์มาก สวยสมบูรณ์จริงๆ ในวงการพบเจอพระสภาพแบบนี้ พิมพ์นี้ ลงรักแบบนี้ รักอะไรเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจ <laughs> แต่ที่แน่ๆไม่ใช่รักจีน รักยางไม้ไหมก็รักยางไม้ล้วนๆเลยก็ไม่ใช่ต้องผสมอย่างอื่นด้วยนะครับ ต้องผสมอย่างอื่นด้วย เพราะว่าดูคุณดูสังเกตดูนะ จะเป็นรักที่บางๆนะครับ จะเป็นรักบางๆนะครับ ต้องผสมอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผม คือเก่ามาก <laughs> ไม่มีข้อมูลจนผมไม่รู้ฮะ คือส่องเข้าไปอ่ะคุณดูนะครับ มันจะมีรักเห็นไหมเห็นไหม รักพวกนี้เป็นรักอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับ มันจะ เป็นรักผมคาดว่าเป็นรักยางไม้ผสมกับวัสดุอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อทำให้เหลวนะ เพื่อทำให้เหลว แล้วก็เพราะว่าถ้าเป็นรักยางไม้ถ้าไม่ผสมอะไรเลยเนี่ย มันจะก่อตัวกันเป็นก้อนครับ ส่วนมากนะ เวลามันแห้งนะมันจะเป็นก้อนนะครับ แต่อันนี้มันไม่เลย มันซึมกินเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ มันต้องผสมอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เหลวก่อนนะคุณดูดิพิมพ์ทรง ฐานคมชัดลึก คุณดูนะครับ มิติของพระคือสุดยอดมากเลย สวยครับ สวยคลาสสิกนะ สมัยก่อนผมเอามาลงเขาก็ว่าผมอุปโลกนะครับ บางคนนะบางคนนะบางคน มันไม่มีหรอกก็คือผมชอบซื้ออะไรที่มีแบบที่มันยังไม่เป็นในทำเนียบแต่ความรู้แต่องค์ความรู้เรารู้ว่ามีอย่างเงี้ยครับ ผมรู้ว่ามีนี่เกือบ10 ปีแล้วนะครับ แล้วผมก็เพิ่งมาเจอได้ไม่กี่ปีนี่แหละ ผมก็ขอเช่าพี่เขาเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นพระองค์เก่าของพี่ตึงนะพี่ตึง ถ้าคนเล่นปู่เครื่องต้องรู้จักพี่ตึงนะครับ ต้องรู้จักพี่ตึงนะ องค์นี้ผมเช่าพี่ตึงมานะครับ หลังพอเช่าพี่ตึงมาได้ไม่นานนะ ประมาณครึ่งปีหรือปีนึงนี่แหละ เขาก็ ใช่ไหม หรือทำก่อนผมก็ไม่มั่นใจ เขาก็ เช่ามาก่อนมั้งช่างเถอะ พี่ตึงขอเช่าพี่ตึงนะครับ ขอเช่าพี่ตึงมาเป็นหมื่นนะหมื่นกว่านะครับ ตอนที่ผมซื้อมานะครับ 10,000 กว่าบาทนะ อย่ามาพูดว่าหลักพันนะ ถ้าหลักพันเอามาขายผมนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะ สวยแบบนี้นะ เอามาครับ ถ้าหลักพันนะเอามาขายผม ผมบอกเลย แบบนี้พระพิมพ์ใหญ่แบบนี้พิมพ์อื่นไม่รู้นะพิมพ์อื่นผมไม่รู้นะครับ พิมพ์อื่นผมไม่รู้นะว่ามีไหม แต่ผมซื้อเก็บผมจะซื้อพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมจะเล่นพิมพ์ใหญ่เป็นหลักนะครับเก็บพิมพ์ใหญ่เป็นหลักเป็นพระเนื้อผงผสมว่านนะครับแล้ว ไอจะลง ผมว่าเป็นรักยางไม้ผสมอะไรสักอย่างทำให้เหลว อ่ะเรามาดูด้านหลังกันที่บ่งบอกความเป็นปู่เครื่องนะครับคุณดูนะ ยันใบพัดนะครับ นี่ไง คุณดูดิโอ้ยเก่า เก่ามากนะครับคุณดูนะเห็นไหมแต่เขามีหน้าเขาเลย ลง รักยางไม้ผสมกับอะไรสักอย่างไงนะครับเนี่ยเห็นไหมรักมันกินเข้าไปในเนื้อเห็นไหมฮะเห็นไหม นี่คือลักษณะการจานเปียกนะครับคุณดูนะ ต้องเป็นแบบนี้นะ มะอุ แล้วก็วนเป็นใบพัด ถามว่า มีสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่ไม่มีจานใบพัดแล้วมีจานไหมมีครับมี แต่แบบนี้จะเป็นมาตรฐานนะครับแบบนี้ก็คือใครดูก็ดูออกว่าเป็น ว่าเป็นลายมือว่าเป็น ลายเซ็นหลวงพ่อก็คือใบพัดตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยันที่ท่านใช้ประจำนะครับ เนี่ย จะเป็นยันที่ท่านใช้ประจำนะครับ ถามว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่มีแต่ตัวจานแบบนี้แต่ไม่ใช่ตัวใหญ่ขนาดนี้มีไหมมีครับมีนะครับแต่ท่านต้องอ่านลายมือท่านต้องดูลายมือหลวงพ่อให้ออกนะครับ ถึงไม่มีใบพัดเนี่ยไม่ใช่แบบว่า มีใบพัด มีดูเป็นแต่มีใบพัดก็คือ ตัวใบพัดเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นของหลวงปู่เครื่องไงฮะแต่ถ้ามีแค่3ตัวนี้ไม่มีใบพัดมีไม่มีครับมี เหมือนกัน เพราะผมก็เคยเห็นก็เคยมีด้วยนะครับแล้วผมก็ขายออกไปนะครับ ดูแต่แบบนี้คือมาตรฐานนะครับแบบนี้คือมาตรฐานนะครับ นิยมไม่นิยมมากครับแต่ไม่ค่อยมีให้นิยมนะผมบอกให้เลยว่าไม่ค่อยมีให้นิยม ไม่ค่อยมีให้นิยมนะครับไม่ค่อยมีให้นิยม พระพิมพ์ใหญ่แบบนี้จานนิยมแบบนี้จานมาตรฐานแบบนี้ ลงรักแบบนี้ ในวงการนะเอาผมใช้คำว่าในวงการพิมพ์ทรงแบบนี้พิมพ์ใหญ่แบบนี้ลงรักแบบนี้ ไม่เกิน5องค์ ไม่เกิน5องค์นะครับเห็นพบเจอไม่เกิน5องค์ ถามว่าต้องทำเยอะกว่านั้นแน่นอน ต้องทำเยอะกว่านั้นแน่นอนฮะแต่พบเจอไม่เกิน5องค์ คุณดู และองค์นี้นะครับกดได้สัดส่วน กดได้คมชัดลึกนะครับได้สัดส่วนมากนะครับสวยมากครับ ก็ นี่แหละครับอยากเอามาให้ชมกันนะครับของหลวงปู่เครื่องธัมจาโรวัดเทพสิงหารนะครับ สมเด็จจานเปียกนะครับพิมพ์อื่นๆมีนะครับเป็นพิมพ์รูปเหมือนอะไรก็มีนะครับพิมพ์ ท่านก็หาไปเปิดลองหาดูครับแต่ ผมจะยึดเก็บแต่พิมพ์ใหญ่เป็นหลัก เพราะว่า เก็บก็เก็บให้สุดนะครับต้องท็อปนะครับต้องท็อป โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับปู่เครื่องก็เป็นพระบ้านเกิดเมืองนอนผมเกิดบ้านผือนะครับผมเกิดบ้านผือ ก็จะทำนานแล้วจนลืมก็เลยเอาว่างๆก็เลยเอามาทำ ยังไม่มีเก๊นะ แต่แท้ก็ยังหาไม่เห็นเลยผมบอกให้เลยแบบนี้พิมพ์ใหญ่แบบนี้จานมาตรฐานแบบนี้ลงรักแบบนี้ เห็นไม่พบเจอในวงการไม่เกิน5องค์นะครับ ที่แน่ๆเนี่ยเห็นอยู่สวยๆสภาพนี้เห็นอยู่2องค์ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับหวังว่า พี่ๆหลายท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ